นางสาวศุภมาสอิศรภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าสถานการณ์อุทกภัยที่ยังคงส่งผลกระทบต่อหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ค่ะจำเป็นต้องมีระบบสื่อสารที่ถูกต้องเป็นเอกภาพและเชื่อถือได้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ชัดเจนและทันเวลานะคะโดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้มอบหมายให้จัดตั้งและปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนและการรับข้อมูลจากประชาชนเพื่อทำหน้าที่รวบรวมบูรณาการและสื่อสารข้อมูลจากทุกหน่วยงานของรัฐให้เป็นไปในทิศทางเดียวลดความสับสนและลดโอกาสการเกิดข่าวปลอมในภาวะวิกฤตค่ะโดยศูนย์นี้นะคะจะจัดทำ One Page Infographic และ Press Release เป็นรายวันเพื่อรวบรวมข้อมูลเป็นชุดเดียวนำไปให้สื่อมวลชนทุกสำนักใช้เป็นข้อมูลกลางในการรายงานสถานการณ์เพื่อลดความคลาดเคลื่อนสับสนและทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงค่ะขณะที่กระทรวงมหาดไทยค่ะได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยจังหวัดสงขลาเร่งช่วยเหลือด้านการดำรงชีพในพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมและพื้นที่สถานการณ์คลี่คลายและนำกำลังอาสารักษาดินแดนจากทั่วประเทศกว่า 2,000 นายเข้ามาสนับสนุนการฟื้นฟูตามข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะโดยในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 นะคะเทศบาลนครหาดใหญ่ได้กำหนดการทำความสะอาดเมือง Big Cleaning Day หลังน้ำลดค่ะ